ณวัฒน์เผยค่าตัวมิสแกรนด์คนล่าสุด อุ้ม ทวีพร หลัง อิงฟ้า หลังอำลาตำแหน่ง เรียกได้ว่าสวยสมมงไม่จกตาจังหวัดจันทบุรีลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม และสาวงามที่คว้ามงกุฎในปีนี้คือ อุ้ม ทวีพร พริ้งจำรัด ตัวแทนมิสแกรนด์จังหวัดชุมพร หลังจากนี้จะเป็นตัวแทนไปไปประกวดมงกุฎเวทีระดับโลกมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเวียดนามในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พอจังหวัดจันทบุรีการประกวดแล้ว บอสณวัฒน์ อิศรไกรศีลได้ออกมาเผยว่าสรุปยอดการขายน้ำพริกได้เงินทั้งหมด ห้าสิบห้า ล้านบาทตลอดระยะเวลาการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม และยังเผยต่ออีกว่า หลังจากที่อุ้ม ทวีพร ได้รับตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้เธอมีงานติดต่อเข้ามาทุกวันยันสิ้นเดือน และตั้งค่าตัวพรีเซนเตอร์ขั้นต่ำที่ ห้า ล้านบาทราคาคู่จิ้นก็จัดสรรแล้ว บอกเลยว่าปังมาก ส่วนของอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ยังคงมีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ ยังคงเป็นอิงฟ้ามหาชน เป็นแม่ทัพที่จะนำพาน้องๆไปสู่ความสำเร็จวันข้างหน้า ล่าสุดก็มีพรีเซนเตอร์เข้ามาอีกแล้ว รวมไปถึงงานในวงการ งานโอก่อตัวในต่างประเทศอีกเยอะมาก